ต้องได้ยิน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณศิลปินทุกท่านขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านขอบคุณ
ครับขอบพระคุณ
แฟนคลับทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตเลยละกัน ผมเติมให้ 270,000 บาทมอบให้พี่หมอวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
บอกเสร็จแล้วขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันวันนี้นะครับขอบพระคุณมากๆครับ ขอบคุณสำหรับ ทุกท่านเลยนะครับสปอนเซอร์นะครับมีขออนุญาตนะครับเยอะมากนะฮะแคมเปียมิวสิกครับ ธนชาติประกันภัยดอกไม้สวยๆจาก Thinking Boom นะครับ Body Glove นะครับบริ ครูซาวของพี่โรจน์นะครับเพลงเพราะเพราะไหมฮะซาวเป็นไงฮะดีมากขอเสียงปรบมือให้คุณโรจน์หน่อยครับครูซาวเรียกใช้ได้เลยติดต่อผมโออิชิกรุ๊ปเยอะมากปรบมือให้โออิชิหน่อย พิเมนต้าครับขอบคุณพี่นุชครับและพี่ป้อมครับพิเมนต้าทาปัสบาร์ใครได้บัตรไปแล้วอย่าลืมไปใช้นะครับ มาน้ำซีฟู้ดครับพี่แมวไม่อยู่แล้วมั้ง ปินโตใบจักครับอาหารอร่อยมาก Brother นะครับคุณป้านร้าน Brother นะครับ ชุดดีครับสตูดิโอ41คุณวายุพี่ยุเนาะของคุณยุนะครับเยี่ยมยกมาดี จิ๊กซอนะครับคลินิกเมดิวิสาคลินิกเมดิวิสา เย่ อาจารย์สินแสเป็นหนึ่ง นะครับคุณทยาทิพย์สุวรรณแล้วก็คุณพัชรดาณสงขลาและคุณธวัชชัยสโสสุทธิกุลนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณ นักดนตรีข้างหลังด้วยครับปรบมือให้น้องๆหน่อยครับ น้องๆก็ต้องสละคิวทุกอย่างเราซ้อมกันก็พอสมควรนะแล้วน้องๆก็ต้องสละเวลามาวันนี้ไม่เอาค่าตัวด้วยนะครับเหรอนะครับ เดี๋ยวนอกรอบเดี๋ยวนอกรอบนะครับอันนี้ผู้กองจัดการ ขอบคุณทุกท่านจริงๆที่สละมาในวันนี้เดี๋ยวมอบให้พี่หมอก่อนพี่หมอจะไปปลูกผมเพิ่มนะครับตอนนี้
ไม่มีโค้ชมาวันนี้
มีอ๋อไหน
แล้วโค้ชอยู่ไหมครับอาจารย์สุพจน์เป็น ผู้สร้างทีมครับท่านปรากฏตัว
โอ้โหขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับผู้สร้างทีมเชิญครับโค้ชเชิญครับ
เป็นผู้ที่สร้างทีมมาตั้งแต่แรก อาจารย์ครับ
เดี๋ยวมอบ อันนี้ให้พี่หมอก่อนเนาะให้พี่หมอก่อนครับให้พี่หมอเมดิวิซัสครับอันนี้ไปปลูกผมนะครับ
ให้ทำอะไรจ๊ะ
แล้วก็ดอกไม้ กับโปสเตอร์โอเคขอบคุณครับ โค้ชครับ มีอะไร ฝาก อยากกล่าวอะไรเชิญเลยครับ
ก็ ก่อนอื่นต้อง ขอกราบขอบพระคุณ ท่าน ผู้กลองครับที่ท่านได้ กรุณา จัด จัดงานการกุศลในครั้งนี้ให้กับนักกีฬานะครับ ตามปกติแล้วจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่เคยมี อะไรที่ เป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นสิ่งที่KrugongAndFriendsCharityConcert 2016ทำให้กับพวกเราทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่เป็นข่าวว่ามีสปอนเซอร์ตรงโน้นตรงนี้นะไม่เป็นความจริงครับ คนนี้ครับคือสปอนเซอร์ตัวจริงครับ อันนี้ผมขอยืนยันได้เลยครับ แล้วต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ได้กรุณาแล้วก็ได้ เมตตากับพวกเราแล้วก็ เราก็ไม่มีอะไรนะครับ นอกจากว่าจะพยายาม ทำ ทีมให้ดีที่สุด แล้วก็จะ นำเหรียญรางวัลที่พาราลิมปิก มาเป็นของขวัญให้กับทุกๆท่านก็แล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากมากเลยครับโค้ชขอบคุณมากๆ ตรงนี้จะมีเงินนะครับทุกบาททุกสตางค์อยู่ในนี้นะครับแล้วก็เป็นสมุดอวยพรให้กับนักกีฬาได้ใครยังไม่ได้อวยพรบ้างอวยพรแล้วเนาะอวยพรให้นักกีฬานะครับเป็นกำลังใจจากพวกเราทุกๆคนที่มาในค่ำคืนนี้ขอบพระคุณครับ หมดแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กลับบ้านโดย